อภิรดีนะครับโทรเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมคุณยอดค่ะ
สวัสดีครับอ่าเมื่อวานเนี่ยคุณอภิรดีเนี่ยส่งข้อความมาทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก นะครับไปรับบริการที่สาธารณสุขศูนย์ที่สองของมักกะสันกทมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปเจอการให้บริการอย่างไรบ้างไหนเล่าให้ชื่นใจนี้
ฮะ
เออคือดิฉันเนี่ยไประหว่างที่ไปคอยพาพาญาติผู้ใหญ่ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะสองท่าน ในระหว่างที่คอยเนี่ยคือไม่ใช่ครั้งแรกที่ดิฉันเห็น แต่เป็นครั้งที่สองที่ดิฉันเห็นว่ามีประชาชนหลายท่านที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด แต่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าจะต้องไปฉีดที่ไหนอย่างไร ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ได้แจ้งให้เขาทราบว่าฉีดไม่ได้ฉีดที่ศูนย์บริการสาธารณสุข แต่จะต้องเข้าบริการในหมอพร้อม
ครับ
เออซึ่งส่วนใหญ่นะคะดิฉันชุดแรกๆก็จะเป็นพวกอายุสูงอายุ แล้วก็เออใช้โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะเป็น เขาก็จะไม่เข้าใจว่าจะมาเข้าอย่างไร เจ้าหน้าที่ของศูนย์นะคะ ได้ให้ความกรุณาทำรายการให้
ฮะ
แล้วก็ลงทะเบียนให้เขาทั้งสามีและภรรยา แล้วก็แนะนำท่านอื่นด้วยอะค่ะ ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ว่า คือจริงๆ คนไม่ใช่ว่าจะไม่อยากฉีด แต่ว่าเขา
อืมทำไม่เป็น
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าไม่รู้จักหมอพร้อมด้วยซ้ำไปขนาดดิฉัน่เองตอนแรกๆกว่าดิฉันจะลงได้เนี่ยเรียนตรงๆว่าทะเลาะกับเขาอยู่หลายวันเหมือนกัน
ใช
ทะเลาะกับหมอพร้อมอยู่หลายวันเหมือนกันแล้วก็
ทะเลาะกับหมอพร้อมอยู่หลายวันเหมือนกัน
เออทะเลาะอยู่ทางมือถือนี่แหละเออ
ใช่อยู่หลายวัน
เป็นอะไรกดไม่ได้สักที
ใช่ค่ะทะเลาะกับมือถือเนี่ยค่ะ ไม่
แล้ว
อืม
ได้ค่ะ
คุณอภิรดีก็เลยเห็นว่ามีคนหลายคนที่เขาอยากฉีดแต่เขาใช้หมอพร้อมไม่เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะดิฉันนั่งไปไปนั่งคอย
อืม
คือคือฉีดวัคซีนของญาติผู้ใหญ่เราก็ต้องนั่งคอย คือดิฉันไปเห็นแล้วเนี่ย ทั้งสองครั้งก็เห็นว่ามีคนเข้ามาเพื่ออยากจะฉีดนะคะแล้วก็เขาเขาทำไม่เป็นจริงๆอะค่ะ
อืม
แล้วเขาไม่เข้าใจว่าจะต้องไปฉีดที่ไหนอย่างไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
แม้กระทั่งการเลือกโรงพยาบาลเขาก็จะไม่เข้าใจอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
คนที่ช่วยเราก็คือเป็นพยาบาลใช่ไหมฮะตอนนั้นที่
แล้วก็อีกอย่าง ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ฉันเสียใจว่าไม่ได้
ที่อยู่ที่นั่น
<laughs> ไม่ไม่ได้ถามชื่อมา แต่ว่าดิฉันนั่งดูอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตั้งสองครั้งหลายครั้งแล้วที่เจ้าหน้าที่ก็ทำให้อะค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เอาว่าเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานครสังกัดสำนักอนามัยเป็นศูนย์ที่สองอยู่ที่
ครับ
วัดมักกะสันใช่ค่ะค่ะ
มักกะสันนะพี่นะ คือกทมนี่ก็จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งอยู่ตรงไหนศูนย์ห้าสิบเขาก็จะเรียกเขาใส่เป็นตัวเลข
ครับ
และทั้งหมดมีหกสิบแปดศูนย์
อืม
พี่พิรดีไปใช้บริการนะครับแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็เอื้อเฟื้อก็
ที่ศูนย์สอง
ฮะ
ประทับใจถูกไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีก
ขอบคุณที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาว่าเขาไม่อยากฉีด บางท่านอยากฉีดแต่เข้าไม่เป็นจริงๆอะค่ะ
ครับ เข้าใจครับ
แล้วก็ ก็ขอเรียนเพิ่มเติมว่ามีมีน้องๆที่ที่รู้จักเขาก็เข้าระบบหมอพร้อมเหมือนกัน แต่เขาก็
ครับ
ฮะ
บอกว่าบางทีมันคลิกไม่ได้ตัวเลขวันที่เป็นสีเทา ถึงเดือนไหนไหนสิ้นปีก็เป็นสีเทา ทีนี้หมอพร้อมเนี่ย ถ้ามีปัญหาก็ไม่ทราบจะติดต่อกับใครได้ ก็น่าจะมีจุดให้ให้ให้แจ้งหรือให้ติดต่อใครได้บ้างอะค่ะอันนี้
มีแล้วครับเขา
อืม
เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
มีเบอร์แต่โทรไม่ติดเหมือนกันครับ
มีใช่ไหม
นี่แหละฮะเออ
ค่ะค่ะค่ะ
อืมเอานะพี่นะครับตามสมควรขอบคุณพี่อริดี
อีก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 นิดนึงได้ไหมคะ ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมกลุ่มที่
ฮะ
กลุ่มที่เอ่อควรจะฉีดก็น่าจะมีพระสงฆ์ด้วยนะคะ
อ่า โอเค
ค่ะ
อ่ะนั้นอยู่แล้วครับครับพี่ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับที่ผมชวนคุณอภิรดีมาคุยด้วยเนี่ยคือเขาพี่เขาเข้ามาทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง ผมคิดว่ารายการเราเนี่ยน้องยอดครับ นอกจากจะต้องแก้ไขปัญหาหรือติติงจุดที่มันบกพร่องนะ
ครับ
คนที่เขาทำดีเราควรจะได้รับการยกย่องชื่นชมเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
ให้เขาทำแบบนี้ต่อไป
ใช่ครับ
ให้เขารู้ว่ามีคนที่เห็นในการทุ่มเทของท่าน
ใช่เขาเห็นนะเขาเห็นเขาสังเกตอยู่เออดีจังเนาะ
เออ แล้วเขาส่งต่อเรา เขาอยากให้เราชื่นชมออกทีวีให้เขา
เออ ถ้าในขณะเดียวกันเนี่ยมีมีช่องอยู่สามช่องบริการประชาชนแล้วก็ทำงานอยู่ช่องเดียวอีกช่องหนึ่งแต่งหน้าอีกช่องหนึ่งปิดอย่างเงี้ยเขาก็นั่งดูอยู่เหมือนกันนะ
อืม ใช่ฮะ
เอออย่างเงี้ยครับ
เขาเห็นอยู่นะครับเออ
ครับ